สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิลของตัวละครฟรีจากกิจกรรม Goku Day นะครับผมเป็นกิจกรรมที่จะแจกโกคูทั้งหมด หก ตัวเลยนะครับ โดยตัวที่สองนี้เป็นโกคูร่างซูเปอร์ไซย่านะครับจากดาวนาเม็กที่เพิ่งแปลงร่างได้ครั้งแรกเลยนะครับตอนที่สู้กับเจ้าฟรีเซอร์นะครับสู้กันในดาวดาแม็กที่กำลังจะระเบิดนะครับห้านาทีนี่แม่งโคตรนานเลยครับดูการ์ตูนที่ดูไม่รู้กี่ตอนนะครับกว่าจะจบผ่านไปได้นะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนี่โอ้โหยิ่งนานเลยนะครับผมมัวแต่โม้เราไปดูสกิลของเจ้าโกคูซูเปอร์ไซย่าตัวนี้กันเลยนะครับ มาดูกันที่แท็กของเจ้าซูเปอร์ไซย่าโกคูกันก่อนนะครับโดยจะมีแท็กไซย่าซุนแฟมิลี่และซูเปอร์ไซย่านะครับอยู่ใน episode ฟรีซ่า Saga นะครับผม ส่วน Z Ability จะเพิ่มพลังโจมตี blast ให้กับ episode ฟรีซ่า Saga Z นะครับและตัวละครสีเหลืองด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดู Unique Ability กันนะครับโดย Unique Ability อย่างแรกจะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจ้าโกคูเมื่อเจ้าโกคูลงมาในสนามนะครับฟื้นฟูคิ สามสิบ หน่วยเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีและลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ และ Unique Ability อย่างที่สอง เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจ้าโกคูนะครับตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมของเราที่ตายไปนะครับเมื่อเจ้าโกคูลงมาในสนามเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ดังกล่าวนี้จะทำการรีเซ็ตหลังจากเปลี่ยนตัวละครออกนะครับ มาดูทางด้าน art card กันบ้างนะครับใบแรก Special Move นะครับกดทำความเสียหายใส่ศัตรูเพิ่มพลังโจมตี Special Move อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งานนะครับ ส่วนการ์ด Special Skill เมื่อกดจะฟื้นฟูคิ สามสิบ หน่วยเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และความสามารถอย่างสุดท้ายนะครับ Main Ability เมื่อกดจะจั่วการ์ด Special Move ขึ้นมือเป็นใบถัดไปเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีและยกเลิกสถานะผิดปกติของตัวเองด้วยนะครับ ต่อไปเราไปชมรีวิว showcase ใน พี วี พี กันดีกว่าครับว่าโกคูซูเปอร์ไซย่านี้จะพอเล่นได้หรือเปล่านะครับโดยผมจะใช้เป็นทีมเหลืองฟ้านะครับจะเก่งหรือไม่เก่งไปชมกันเลยครับ มาเริ่มที่ตาแรกกันนะครับ เราเจอทีมก๊อตคินะครับ ค่อนข้างฟูลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่โกจิต้านี่แค่สามดาวนะครับ ยังไม่ถึงหกดาวนะครับ แต่แค่นี้ก็โหดเวอร์วังแล้วนะครับ ยู ไอ ก็ตั้งหกดาวเลยนะครับ เราจัดเหลืองไปสามตัวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสีแดงนะครับ เริ่มเกมมาครับ เหลืองฟ้าครับ ซุปเปอร์ไซย่าบูเจอซุปเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับ โดนเปิดประเด็นไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงโดนพลังคลื่นเต่ามาเอาโกจิต้าลงมาครับ ควงวืดไปหนึ่งทีก่อนเลยนะครับ ยังไงยังไงผิดจังหวะไปเราได้เปิดประเด็นไปนะครับ สไตล์ไปก่อนเลยนะครับ ยังมี damage อยู่นะครับ โกจิต้านี่ผมไม่ค่อยได้เอามาเล่นเลยนะครับ เพราะมันแค่สองดาวก็เลยไม่ค่อยได้จะเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย อยากลองเล่นบ้างก็เลยเอามาเล่นในทีมเหลืองซะเลยนะครับผม เอาให้มันกลับมาพังอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงครับ โอ้โดนควงหมัดแบบนี้ เรียบร้อยไปเลยครับ จะตายในชุดเดียวเลยหรือเปล่านะครับ โอ้โหยังไงเอาเบจิโต้ลงมา บาร์นี้กด main ability อย่างนี้กะฆ่าให้ตายเลยนะ เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยไปเลยครับโบลี่เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ เหลือโกจิต้ากับโกคูซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะครับยังไงครับอ้าวผิดจังหวะแบบนี้เราได้เปิดประเด็นไปครับใส่ไปก่อนเลยครับ โกคูตัวนี้จะบาร์ค่อนข้างแรงกว่าสไตล์นะครับเป็น Legend Tap นะครับ ยังไง special move พลังคลื่นเต่าไปครับ หลบได้ไหมหลบไม่ได้โดนเปิดประเด็นเอาโกจิต้าลงมา cover change ตัด combo ไปนะครับ เตะไปทีนึงครับแล้วตามด้วย special move อัดไปเลยครับ ยังไงครับยังไงหิวเลือดมาครับ หลบได้เขาหลบสอนเราไม่ได้นะครับ ลุยไปเลยบาสไปก่อนครับการ cover change นั่นไงครับผม จะไต่ไปอีกหนึ่งทีนะครับ กด Rising Rush ไปก่อนเลยนะครับ เขาเอาเบจิโต้ลงมารับนะครับถ้าเดาการไม่ถูกก็เป็นศพแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับเป็นศพไปครับเบจิโต้ สองสองแล้วนะครับ กด main ability มาอย่างนี้กด ultimate ยัดไปเลยครับทะลุบาสนะครับเรียบร้อยไปครับจะตายไหมครับ โกจิต้า ultimate ใส่โกจิต้านะครับ โอ้โหเรียบร้อยหมดหลอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงเปลี่ยนโกคูเหลืองลงมาหลบครับ โอ้โหโดนโดนใส่มาแล้วโดนเปิด combo มาอย่างนี้จะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดแล้วเนี่ยโอ้ตัวรีวิวเราโอ้โห บางจัดเลยครับเจอเซนไคขั้นเจ็ดไป กด ultimate ใส่มาแบบนี้โอ้ bye bye เลยครับโกคูซุปเปอร์ไซย่าเรา เรียบร้อยเลย เหลือโกจิต้าตัวเดียวแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งครับยังไงบาสไปหลบซ้อนได้ครับเปิดประเด็นไปแล้วนะครับ ยังไงครับการ์ดขึ้นมือเพิ่มมาอีกหนึ่งใบน่าจะปิดเกมได้อยู่นะครับ ยังไงครับเรียบร้อยไปนะครับกดบาสไปอีกหนึ่งทีปิดเกมไปครับผม หล่อเท่ครับโกจิต้าตกลงรีวิวโกจิต้าหรือเปล่าเนี่ย มาครับตาที่สองเราเจอก๊อตคิอีกแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีสีแดงครับเราก็ลุยเหลืองไปสามตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผม เราก็ไม่มีสีแพ้ทางอยู่แล้วนะครับ เปิดเกมมาเราก็เป็นสีชนะทางก่อนนะครับยังไงครับ ยู ไอ ครับ ยู ไอ โยกไปครับหลบไปโดนเปิดประเด็นมาก่อนแล้วนะครับไม่เป็นไรครับชิวๆครับสีชนะทางเอาลงมาตัด combo cover change ไปก่อนนะครับ เตะไปทีนึงครับ บาสเปิดประเด็นไปเข้าโกจิต้าลงมายังไงเราหลบซ้อนได้นะครับและเราได้เปิดประเด็นไปแล้วนะครับผม strike ไปรัวๆเลยครับไม่รัวแล้วครับ อัด special move ไปดีกว่าครับบึ้มไปเลยครับ เปลี่ยนอโบลี่ลงมาครับหลบได้ยังไง โอ้ได้เปิด combo ไปนะครับ กด main ability มาครับ รีคีนิดหนึ่งนะครับบาสไปครับโกจิต้าจะตายแล้วหรือนี่ยังไงครับ เรียบร้อยครับโกจิต้าเป็นศพไปด้วยความรวดเร็วนะครับ กด main ability ครับเอา special move ขึ้นมือมาก่อนเลยครับพลังคลื่นเต่าอัดไปครับเรียบร้อยไปครับยังไม่ตายนะครับเกือบตายครับหลบซ้อนได้บาสเปิดประเด็นไปนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าครับการเล่นอย่างนี้ แต่ไม่น่าใช่บอทนะครับ ยังไงครับกด main ability มาแล้ว strike ไปก่อนโดนหลบซ้อนได้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะเอาโกจิต้าปิด Legendary Phoenix เหลือเกินนะครับแต่ลืมไปครับเรามารีวิวโกคูซูเปอร์ไซย่านะครับ โอ้โหเป็นศพเลยแบบนี้กดเปลี่ยนตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้ จะเดาการ์ดเขาถูกไหมครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโกจิต้าเรา ไม่ได้ปิด แอล เอฟ แล้วครับ ดีแล้วครับจะได้ไม่แย่งซีนโกคูซูเปอร์ไซย่าเรานะครับ กด main มาแล้วนะครับจะใส่แล้วเมื่อไหร่ครับรอจังหวะครับเราเป็นสีชนะทางล้วนๆเน้นๆเลยนะครับ บาสมาอย่างนี้โอ้โหโดนมาแล้วครับไม่น่าตายอยู่แล้วนะครับสีชนะทาง ตัวใหญ่และบึกบึนครับโบลี่เรา โอ้โหติดเดียวครับไม่แรงเท่าไหร่ครับเกือบครึ่งหลอดอยู่เหมือนกันครับอ้าวมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับบาสไปเลยครับ ยังครับไม่อยากกด Rising Rush นะครับ ยังไงเนี่ยโอ้โหโดนการ์ดฟ้ายัดอัดหน้ามาเลยครับ ไม่เข้าแล้วครับเราชนะทางนะครับไม่ต้องกลัวครับเรียบร้อยปิดเกมไปเลยนะครับแบบง่ายๆสบายๆครับโกคูซูเปอร์ไซย่าเรานะครับ มาครับตาสุดท้ายเราเจอทีมฟิซ่าฟอร์สนะครับ เขาน่าจะเอาฟิเซอร์สามตัวหน้าลงนะครับถ้าผมเดาไม่ผิด นั่นไงครับ เราดักทางได้แค่ตัวเดียวนะครับ เขาก็ดักทางเราได้สามตัวเลยนะครับ ยังไงครับ เปิดประเด็นมาเราเป็นสีชนะทางก่อนนะครับ บาสไปครับ โดนหลบไหม หลบซ้อนไม่ได้ครับ โดนบาสมารัวๆเลยแบบนี้ เขาเอาฟิเซอร์ โกลเด้นฟิเซอร์ลงมาครับ สีเขียวเป็นสีชนะทางเราด้วยนะครับ ยังไงกดการ์ดเขียวไปนะครับ ช้ารอนิดนึงครับ หลบไปครับ ยังไงผิดจังหวะเราได้เปิดประเด็นไปก่อนนะครับ แต่เป็นสีแพ้ทางไม่ไหวนะครับ เอาโกคูซูเปอร์ไซย่าลงมา กดการ์ดเขียวรีคีไปหน่อยครับ สไตล์ไป เขาเอาฟิเซอร์เหลืองลงมานะครับ ฟิเซอร์กล้ามโตครับร่างนี้ ยังไงครับ นี่มันตามแอนิเมชันหรือเปล่าครับเนี่ย โกคูเจอฟิเซอร์นะครับ อัดพลังคลื่นเต่าไปเลยครับ ถึงจะเป็นสีแพ้ทางครับ ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวครับ หลบได้ครับยังไง โอ้โห โดนหลบซ้อนได้ครับ ผมกดช้าไปนะครับ รอจังหวะแต่เขากลับไม่หลบนะครับ ยังไงต่อยมาแล้ว เอาโกจิต้าลงมา cover change เลยนะครับ อย่างนี้ แพ้ทางแล้วไงครับ อัด special move เลยครับ บึ้มไปเลยครับ อย่างนี้ โอ้โห เปลี่ยนโกคูลงมา พลาดเลยครับ แต่เป็นสีชนะทางนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับ บาสเปิดประเด็นไป บาสชนกันไป บาสไปอีกทีนึงเขาหลบได้ยังไง ยังไง อ้าว แหลกนิดนึงครับ มีจังหวะงงๆนะครับเมื่อกี้ อ้าว เขาแถบมาอย่างนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห Rising Rush มาแบบนี้ผมก็หลบได้สิครับ แล้วเปิดประเด็นไปเลยนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย Rising Rush ผิดจังหวะนะครับผมทางฝั่งนู้น ใส่ไปเลยครับ แพ้ทาง เอาโกคูซูเปอร์ไซย่าลงมาครับ เอาโกจิต้าลงมาบาสไปครับ โอ้โห ไม่กลัวครับ กด main ability มาเลยครับ ตัดเลือดน่าจะตายนะครับ ไม่ต้องตายเกิดกันแล้วครับ โอ้โห เขาเปลี่ยนเจ้าฟิเซอร์สีแดงลงมาได้ทันนะครับ โอ้โห ไม่ตายเลยนะครับ เราเป็นสีแพ้ทางนะครับ หลบไป บาสไป โอ้โห โดนหลบซ้อนได้แบบนี้ โดนใส่ combo มาก่อนแล้วนะครับ บาสมารัวๆอย่างนี้ จะ Rising Rush หรือเปล่าครับ กด main ability มาอย่างนี้ ผมว่าน่าจะหลุดนะครับ นั่นไงครับ หลุด combo ครับ เราหลบได้แล้ว เราเปิดประเด็นไปก่อนแล้วนะครับ ต่อยไปครับ ซัดไปอีกหนึ่งที โอ้โห เปลี่ยนตัวลงมาทันแล้วไงครับ ตายเหมือนเดิมนะครับ ยังไงครับ ยังไง หลบได้ครับ แถบไปก่อนครับ ตายไหม โอ้โห ยังไม่ตายนะครับ พลังคลื่นเต่าอัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เค โอ ไปนะครับ เหลืองอ่ะเหลือง เจอโกคูหน่อยครับ ตามแอนิเมชันครับ เครื่องหมายตกใจแบบนี้กดการ์ดฟ้ายัดหน้าไปเลยครับ โอ้โห ตรงตามในการ์ตูนเป๊ะๆครับ ตายฉากนี้ท่านี้เลยนะครับผม ปิดสวยงามไปนะครับ โกคูครับ ถือว่าเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันก็แล้วกันครับ กับตัวรีวิว ก็พอจะเล่นได้อยู่นะครับ ก็น่าจะเก่งกว่าโกคูสีแดงที่ออกมาตัวแรกนิดหน่อยนะครับ ยังพอมี damage ยังมีอะไร ยังมีลูกเล่นนิดนึงนะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวโกคูสีฟ้าร่างซูเปอร์ไซย่าทูกันนะครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ